ตายสอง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  ตายสามตายสามตายสาม ตายตีตายตี
ใครกระเพกอยู่ใครกระเพกอยู่
ตายห้าตายห้า ทำอะไรนี่พูดมา แบะ
มีตัว ดับเบิลยู อยู่บ้านข้างบ้านเราอ่ะ
อันนี้ตายจริงไหมเนี่ย ตายจริงไหมครับ เฮ้ยไปตายจริงด้วยโอ้รอกัน
ไปเลิกไปแล้ว
ไปไหน
ไหนวะตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเรือ
ตายแล้ว
เรื่องแบบนี้ที่หลังไม่มาแล้ว
ตัวมันเข้ามาลึกแล้วนะคุณดา คุณดาลงไปเล่นข้างล่างก่อน
ไม่มีปืนพี่ชาย
ไหลไปเลย บ้านโดนเหรอ บ้านโดนใช่ไหม
โดนขายอยู่ครับแต่ผมไม่รู้ที่ไหน
ริมน้ำตายตัวหนึ่ง ให้ดักรออยู่ในพุ่ม
เอาที่เปิดออกมาดิ
ตามรถไปไหน
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านใช่ไหม มีใครอยู่บ้านบ้าง
บ้านไหน บ้านเราดาอยู่ ดาอยู่กับน้องบอเบ๋ โบเบ๋
ไอ้มุมนั้นน่าเกลียดไอ้มุมรั้วนอกมัน
เป็นทั้งหมดเลย
อยู่เล่นกันก่อนก็ได้เดี๋ยวลองกันดูก่อน
sector อื่นไม่เป็นไรเลยนะ
แหลกหมดเลยตามมาเซิร์ฟ
วิ่งเข้าเข้าใกล้
มันยิงอะไร
รัศมีบ้านนะ
เราอ่ะยิงพี่
อยู่ตรงไหนนะ
ต้องหนีไปทุบต้องหนีไปทุบเหล็ก
น้ำใช่ไหม ไอ
ได้
กำมีปืนมาดิกำ
เซตทิศเหนือนะมาเซตทิศเหนือนะพี่
ผมมีแล้ว
ทิศใต้ผมว่าเข้าได้แต่ผมอยู่ที่เหนือให้
สูงสูงเลยเก่ง
ที่บ้านก็มีที่ไปดีที่บ้านเขาก็โดนยิงกันอยู่
แต่ผมวิ่งมานี่แล้วเนี่ย
โอ้เอาเรื่องยังว่า อาร์ พี จี เอาจัดเก่งเอาจัดเลย
อยู่อยู่ตรงไหนของ
ยิง
มันมันมัน
ธรรมดาธรรมดา
หน้าหน้าพี่ก๊อตมีนะหลายตัวเลยพี่ก๊อต
ผมหาอยู่ผมหาอยู่
เอาล็อกไปใส่ประตูก่อนไป
มันอยู่ข้าง
ยิงกับตีเฮดเหรอ
ไปแล้ว
ใช่ใช่
ที่นั่น
เอ้าโอ้โหไม่ตัวดำปิ๊ปีเลยกำผมตาย
โอ้ยมันอยู่ตรงแปลงผัก ระวังนะ
โอเคแซ่บเลย
อ๋อเอเลีย
แถวหน้า
ได้ มันเห็นผมแล้ว
หลบไปหลบไปหลบไปให้ให้มันวิ่งตาม
ผมกำลังจะ
แม่งว้าพี่หายเลยสัตว์
ผม
เข้าไม่ได้
ทำไม
เนี่ยก็อ้อมอ้อมที่ตายก็ตายที่เหนือก็ตาย
โอ้โหว้าแบบ
วับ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 
ตัวป่าที่เหนืออยู่
วับวับวับ
เรียบร้อย
อาร์ พี จี นะมีที่เหนือนะหน้าหน้าหน้าพี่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 เติ้ลเลย อาร์ พี จี อ่ะ
ตรงนี้ตายไปหนึ่ง
ตายแล้วนะ
ไปนู้นตัวนึงตัวนึง
เย็นปิด รอปิดนะพี่
หน้าเธอเลย
โอ้ยเฮียเอ้ยตายก็มี
เอามัน
ตายตายตัวยิงตัวยิงไม่เป็นตายเกิดได้พี่เกิดเกิดเลยเกิดเลยแล้ววิ่งวิ่งกลับมา
โอ้ยแรกอ่ะ
ทำเตียงใหม่ก่อน
โอเคล็อกแล้วจบ
ตรงทิศเหนือตายไปเยอะมาก
เติ้ลพุ่ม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 หน้าพุ่มเขียวพุ่มเขียวข้างล่างติดถนนน่ะ
ตรงไหนพุ่มเธอเหรอ
ซ้ายเขานะ
ว้าเผื่อ
คุณดานมันยิงเหรอ
ใช่
มันอยู่ไอ้โบสถ์อยู่โบสถ์มันอยู่โบสถ์นะมันเอาของไว้โบสถ์
ไม่
ผมเห็นมันโดดอยู่
ที่หลังโบสถ์มันมีรถสีแดงอะใครไม่รู้อะ
ว่า
กูได้ยินเสียงโบสว่ะกูได้ยินกูได้ยิน
โบสถ์โบสถ์
มีของใคร
ใช่อยู่โบสถ์อยู่โบสถ์
บางทีผมก็สับสนว่ะบางทีเขาเรียกคุณดาบางทีผมก็เรียกว่าแมนดาผมไม่รู้ว่าเขาเรียกใครกันแน่นะ
เรียกคุณนั่นแหละ
แถวคุณมีนะ
พี่แต่พี่เติ้ลมีตัวนะเอเคเขามาอยู่
อุ้ยเนี่ยสนายยิงอยู่สนายยิงมาไกล
เอ้า
เฮ้ย
ทำไมดาตายอ่ะทำไมดาตายอ่ะ
เราไม่แยกห้องกัน
เนี่ยสไนใต้
ล่างนู่นเลย
สับสนแล้ว
มันล็อกนี่หว่า
บ้านนู้น
สไนเหนือยิงพี่พี่
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยลงมา
นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วหกร้อยหกร้อยหกร้อย
กันบ้านกันบ้านลงลงห้องล่างเลยครับ
มาลงห้องล่างเลยพี่
ได้ได้ได้กระตุกจังเลยอ่ะ
มีแต่ปืนไม่มีแม็ก
เนี่ยเธอ
ไปไปได้มึง ไปมาปืนระเบิดนี่มีวะมีระเบิดอยู่ไหนวะ
อยู่ในรังเขา
หอระฆังไม่มีนะหอระฆังอ่ะ
มีมันยิงที่ที่ยิงสวนมันไม่ตาย
อยู่บนสุดเลยใช่ไหมพี่
ยิงกูไม่ตายวะ
ตายบนตึกนี้ตายแล้วออกไปออกไปดันออกไปเอาไปเลยใครอยากดันนอนไปเลยตอนนี้เลยมันก็สงครามน่าจะได้นะตอนเนี้ย
หักหัวเลย
มันตึกเคลียร์แล้ว
ผีหักหัวเลยใช่ไหมเธอ
อืม
มันเกิดแล้วไอเนี้ยมันเกิดแล้วนะ แม่งน่าจะเอาร่มมามาโดดใส่ตึกแม่งเนาะไอ้ยาอ๋อมีตึกหนึ่งใช่ไหมตอนไหนเก๋
แตก
อ๋อใช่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 มันโดดร่มได้อีกที
เฮ้ย
มันยิงประตูมันยิงประตู ซ่อมหน่อย
เฮ้ย
เริ่มยิงหน่อยดิ
ไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวกับพวกมึงแล้วนะ ปีละ
น่าจะแตกนี่น่าจะแตก
มีทูบล็อกไหมตรงแถวๆนี้จะซ่อมอัดหน้ามันโชว์เลย
เฮ้ยแตก ไม่มีใครดันหน้าบ้านนะมันก็เลยยิง
มาวะ เรื่องพุ่มหน้าบ้าน
ตายแล้วตายแล้ว ระเบิดบ้านเหลือวะ
จะมาใครก็ใคร
ตอนนี้มันกำลังปีนขึ้นตึกใหญ่อยู่ครับ
เจไหนอะพี่
easy easy
ตึกใหญ่
แตกแล้วตึก
เฮ้ยเฮียเอ้ยบอมตกตึก
เฮ้ยลูกกูเฮียลูกหายหมดเลย
โอ้ปืนระเบิดผม
เฮ้ย
ผมยังไม่รู้
อันนี้อันนี้วิ่งเข้าบ้านได้ยังครับ
ได้ครับได้
เออได้ครับแต่รอดหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่แต่ตายไม่ตาย
ตายตัวแล้วตัวไอพีใจอีกแล้วไอพีจีตกไอพีจีตกเต็มเป่าเลย
เนี่ยคุณเติ้ลไปเอาไอ้ตัวบนตึกเฮียนั่นให้หน่อย
ยังมีอีกเหรอ
มันเกิดอีกแล้ว
ตายบนตึกตายบนตึกตาย
สันดาน
โอ้แหลกแหลกแหลก
วิ่งออก
กูอยากลอยตัวลงไปไหวเฮียเอ้ย ตายในป่าตาย
กูหมดด้วยไปพี่เผยหลงเราวิ่งด้วยกันดีกว่า
พี่กระเพก
อ้าวขอโทษพี่
เฮ้ย อาร์ พี จี มันตกตรงนั้นน่ะเฟยหลง
เธอไปเก็บ
นี่เนี่ยเป่าตรงนี้เนี่ยเนี่ยดูโจ้ผม
ที่เขากระเพก
ตรงไหน
ที่ไม่ได้
ผมกระเพกผมกระเพก
ไอ้มันมาเก็บแล้ว ตายจะตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยเฮียแล้วกูก็วาร์ปที่อะไรอีกเนี่ยไอ้สัตว์ตาย
เติ้ลไม่ได้แชร์
เอ้า ไอ้เติ้ล
ตรงนี้ตรงนี้ไอเราก็รู้เลยตรงไหน
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจอเดี๋ยวจอ เนี่ยแถวเนี้ยแถวรถเนี่ยเอ้ยเอาอี
W W
เอาบ่ เอาบ่มึงเอาบ่แถววะ นี่ดีตรงรถเนี่ยตรงรถเนี่ยรถพังเนี่ยจะมีป่าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อโอเคโอเค
ตัวที่เหนือตาผมยิงให้แล้ว เฮียสไนอยู่ไหนวะ
มันดันขึ้น ดูดูผมนะเสื้อเท่ว่ะผมขอแต่งตัวก่อนหรือว่างั้นนี้
อ้าพี่ดูเองอยู่น้อง พี่ตายแล้ว
พี่
พี่ตายแล้ว
อ้าว
บอกสไนมันอยู่ใส่วาแมงเอ้ยวะ
มันเติมจากไหนแว่
วังเกอร์สงครามผมอยากดันอยู่เดี๋ยวผมคุมขบวนให้อยู่เนี่ย
ให้ใครดันไปอ่ะ
เงี้ยนยิงหน่อยดิ เงี้ยน
ตะบัสนั้นไปบังเกอร์สงครามปะ
ยิงยิง
จะรออะไรล่ะครับ
มันอยู่ทางนั้นใช่ไหม
แน่นอน
จัดปุย
น้ำสิ
ตายนายเองตายน้องเงียน
มันมันไม่ผ่านทางเราเลยไอ้เหี้ยบ้านไอ้เหี้ยนั่นแล้ว
โอ้ยนู่นไกลเลย
ไล่ไล่ทนายดีกว่าอะไรเนี่ยตรงโซนเหี้ยเนี่ย กระเป๋า
อะไร
มีสกิน โอ้โหไอ้เหี้ยยิงว่าวไอ้สัตว์
ตายกูตายกูตายกูคู่เลย
แหลกจาน
ตรงนี้คุณแหลกกว่าเดิมอีก
คุณซูมคุณซูมอ้อมอ้อมไปเนี่ย อ้อมไปบังเกอร์บังเกอร์สงครามนะครับ อยู่ซ้าย map แล้วก็แล้วก็มันดังมาจากที่บ้านนั่นด้วยบ้านเพื่อนบ้านเราอะ
ที่บ้านเคลียร์อย่างมี ซี โฟ อยู่นี่สองลูกนะผมเพิ่งเห็น
อันที่ตกกันดิเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่ทุ่งโล่งพี่เตียงมันอ่ะ
โฟอยู่ในสองลูกนะ
ซี โฟ อยู่บ้านพี่เต่าสองลูก
ฮะ
เฮ้ย ไปตรงนั้นได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ในกระเป๋าไม่รู้ว่าใครเอาเก็บมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียเอ้ยไปกู้ดีกว่าไหมเนี่ย
ได้คืนนะดิ
เอากลับมาได้ปะ
อันที่คุณเต้นมาเนี่ยดิ
หรือว่าอาจจะไม่ใช่หรอกผมผมเอาไป spare ป่าวะ เฮียเอ้ย
มีลืมมีลืม
กระเป๋ากระเป๋าสีแรกกระเป๋าสีแรก
ไม่ถือไป spare
ไปแล้ว
กระเป๋าสีอะไรสีแดงปะ
เอาเติ้ล
ไปแล้ว
เติ้ลโดนไหน
ภูมิคุณภูมิหน้าผม
ครับ
ตายสามตายสาม
สวยครับ
คอมหนูไม่ไหว
โอ้ลูกหมด
เกม เตเป๋าสีแดงเหรอ คุณเกม
กระสุนหมด
ของน้ำตาล
น่าจะเป็น spare ที่ผมไปว่ะ จะตกสีลูกก็เนี่ยทางนั้น
เอาเขียวของเติ้ล
แล้วรถในโรงรถไม่มีเหรอ
ไอ้นั่นเอาออกมาแล้วเอาออกมาเล่นแล้ว
แตกแล้วด้วย
ไม่รู้ว่ามันยิง อาร์ พี จี อัด
รถไม่ น่าจะยัง
ตายสอง
แต่ไม่มีปืนไม่มีปืนไปกู้อะถ้าโค้ให้ผมกู้ได้ก็เอาได้อะรถอะ
ยังไม่ตาย
เฮ้ยมีตัวอ้อมบ้านมามีตัวอ้อมบ้านมาเอออยู่ในเมือง
ชิบหายแล้ว ซี โฟ ตกแน่นอนเลย
มีปืนพี่เก็บปืน
ยื้อยื้อยื้อถึงเที่ยงยื้อถึงเที่ยงคืน
โอ้ย
ตรงเมืองตรงเมืองตรงเมืองตัวนึง
ปืนจะหมดเล่นแล้ว
ปืนอยู่ในรถแดงหมดเลย
ตรงรถมันอ่ะผมเยื่องไว้อ่ะไม่ได้เช็คดูว่ามีลูกไม่มีอ่ะ
มันวิ่ง
โอ้ยเหี้ยของที่มา มาเป็นเพลงเลย
น่าจะเป็น ซี โฟ ที่ผมเอาไป spare มั้ง
โอ้ยตรงป่าพี่พี่พี่บีเห็นปะ
อืมเห็นอยู่
มันว้าวุ่นกันอยู่ตอนนี้มันโดนดันเตียง
เฮ้ย โอ้ตรงที่เหนือก็มี
ไกลใช่ปะพี่
ใช่เหนือเหนือวนเราอีกอะ
โอ้โหไอ้สัตว์
เวรกรรม
เดี๋ยวทำเหี้ยตอนนี้นี่
ใครอยู่ในพุ่มที่มันตายเมื่อกี้เนี่ย
มัน
กดตาจิ๊บหาย
นี่ปะเดี๋ยวมานะ
แม็กบอล
ออกบ้าน
อะไรไกลปะ เราจะเรียนประเทศอื่น
แต่สิ่งที่ได้ไปกู้ซีโฟ